ค่ะ
ไส้
ต้นหอมปิดต้นหอมเนี่ยจะสังเกตว่าป้าติ๋มจะหั่นแบบ ไม่ได้ซอยนะคะเพราะว่า
ครับผมเพื่อนๆครับผมยังอยู่กับป้าติ๋มฮะคลิปเมนูไข่สไตล์ป้าติ๋มสวัสดีครับป้าติ๋มครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี โดโดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของไข่อยู่นะคะ เพราะว่าเออป้าติ๋มได้บอกตั้งเมื่อคลิปต้นๆแล้วว่าเมนูไข่มันทำอะไรได้หลายอย่าง และหนึ่งในนั้นก็คือวันนี้ป้าติ๋มจะทำไข่ยัดไส้ให้ดู นะคะ ส่วนผสมไม่มีอะไรมากมาย อะไรที่เหลือในครัว
อ
ในตู้เย็นนะคะ
ืม
เอ่อช่วงนี้เราจะสต็อกของนะเต็มตู้เย็น บางบ้านเนี่ยตู้น้อยถอยมาอีกตู้เลยนะคะ ทั้งผลไม้ทั้งของสดผักอะไรพวกนี้นะคะ ป้าติ๋มมีสามตู้ยังไม่พอแช่เลย เพราะว่าของลูกค้าก็ตู้แล้ว
อ๋อ
ทีนี้จะซื้ออีกตู้ไม่มีที่จะเก็บไม่รู้จะเก็บตรงไหนเพราะคอนโดมันแคบค่ะ วันนี้ในในในตู้เย็นป้าติ๋มป้าติ๋มมีเห็ดหอมแครอทหอมใหญ่ ต้นหอม
อืม
บางคนใส่เม็ดเอ่อถั่วลันเตา
ครับ
ข้าวโพดอ่อนนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ แล้วแต่เราในไส้ของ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  หมูเราได้บอกตั้งแต่คลิปแรกๆที่เราได้ได้เตรียมตุนไว้นะคะฟรีซไว้ที่หมักกระเทียมพริกไทยรากผักชีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย
ครับ
เรามาทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นคือวันนี้ป้าติ๋มจะผัดไส้ ของไข่ยัดไส้
ครับ
นะคะ เพราะในนี้มันมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วนะคะ ป้าติ๋มเอาลงไปผัดนะคะ
อืม
ป้าติ๋มไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ
อ่า
วันนี้วิตายแล้วลูกป้าติ๋มไม่ได้เอาใส่น้ำมันนะคะ
ไส้ไข่ยัดไส้ครับ
ค่ะ
ไอ้กระทะป้าติ๋มนี่มันความกว้างเท่าไหร่นะฮะอันนี้
สามสิบสองอาจารย์เล็กสุดเนี่ย
ของผมมันจะใหญ่กว่านี้
ใช่ เพราะว่าถ้าใหญ่ถ้าไซส์นี้มันจะมีหูช่วยไงฮะอาจารย์มันหนักนะ
อ่าใช่ใช่ของผมจะมีหู
แค่นี้ไปค่ะแค่นี้ป้าติ๋มก็ว่า สำหรับป้าติ๋มมันกระดกไม่ได้เลยอ่ะหนักมาก
อันนั้นก็หนัก
หนักนะอาจารย์นะ
ใช่ฮะ
เนี่ยค่ะป้าติ๋มก็ผัดไปนะคะ เนี่ย ป้าติ๋มไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าป้าติ๋มหมูที่ป้าติ๋มเนี่ยใช้สันคอมันมีเนื้อมันมีมันของหมูอยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่ป้าติ๋มสั่งให้เขาบดมาให้เนี่ยสั่งเอาสันคอเพราะเพื่อมันมี มีมัน การที่หมูมีมันมันจะทำให้หมูแข็งน้อยลงกับหมูที่ไม่มีมันนะคะมันจะไม่กระด้างเท่าที่ควร
อื ม
นะคะ
เทคนิคเทคนิคเลือกซื้อหมู
ค่ะค่ะค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ป้าติ๋มใส่นะคะ แครอทมันสุก มัน
สุกยากกว่าเพื่อน
ค่ะสุกยากเอาใส่ลงไปผัด นะคะ ผัดไปก่อนนะคะ ถ้าคนชอบเผ็ดหน่อยก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ หรือว่าช่วงผัดเราก็ใส่ซอสพริกลงไป แล้วแต่นะคะ ผมใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ผมใส่ซอสพริกลงไปหน่อยนะคะ
อ่าเพื่อให้มันมีรสชาติ
ค่ะเข้มข้นขึ้นนะคะ
ยิ่งความที่หมูมีรสชาติอยู่แล้วก็ก็ทำให้
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องปรุงอะไรมาก
ใช่ค่ะ
หอมเลยพอใส่ซอสพริก
ค่ะ มันช่วยได้นะคะอาจารย์
เกิดเกิดผมชอบมะเขือเทศผมเอามะเขือเทศหั่นหั่น
ใช่อาจารย์มะเขือเทศหั่นลูกเต๋าใส่นะคะนะคะ
เล็กๆใส่เนาะเออใช่
เม็ดถั่วลันเตา เอ่อ ไอ้ข้าวโพดอ่อนได้หมดเลยค่ะอาจารย์
อืม
ทีนี้วันนี้วัตถุดิบในตู้เย็นป้าติ๋มมีแค่นี้เราก็ไม่ไม่นะคะเอาเท่าที่มีนะคะ
เราเราเอา ที่มีเราเอาที่มี
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดอ่อนอะไรได้หมด
ค่ะได้หมดเลยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ ค่ะ หอมใหญ่นะคะ ใส่ไป ต้นหอมนี่สุกง่าย เราใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะคะ
มันจะได้ไม่สลด
ค่ะ ถ้ารสชาติที่เราต้องการต้องการเผ็ดหรือเปรี้ยวหรือหวานแล้วแต่จะชอบนะคะ พอเสร็จแล้วปิดแก๊สใส่ผักนะคะ ต้นหอมสุดท้ายนะคะ
ไส้
ต้นหอมปิดต้นหอมเนี่ยจะสังเกตว่าป้าติ๋มจะหั่นแบบ ไม่ได้ซอยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สุกง่ายนะคะ เราก็จะหั่นให้มันสักเซนหนึ่งอะไรประมาณนี้เพื่อนะ
อืม อืม
ให้เพิ่มแค่สีสันว่าเขียวส้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แค่นี้ละค่ะ
โอเคหอมเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องไข่ยัดไส้นะคะ วันนี้ป้าติ๋มใช้ไข่สี่ลูก ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงเพื่อให้มีรสชาตินะคะ อยากใช้ไข่เป็ดไข่ไก่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
แต่อันนี้ไข่เป็ด
ป้าติ๋มใช้ไข่เป็ดค่ะ
มันมันอ่าอะไรมันไม่ขาดง่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
มันไม่รู้มันป้าติ๋มว่ามันมันมันแข็งกว่าอาจารย์บางคนชอบไข่ไก่เพราะว่าเขาจะบอกว่ามันคาว นี่ป้าติ๋มไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ค่ะ
โอ้โห กรอบแล้วพอดีพอดีเลย ใช้กระทะนี้ไม่ไหวนะกระดกไม่ไหวเนาะ
ใช่อาจารย์หนักมากค่ะ
หนัก
สำหรับข้อเล็กๆอย่างป้าติ๋มนะคะ
ติ๋มเลยต้องเปลี่ยน เดี๋ยวต้องเปลี่ยน
ใช่ค่ะ แล้วมันจะต้องทรงแบนด้วยค่ะอาจารย์ไม่ใช่ทรงแบบท้องๆอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
นี่นะคะ
อ๋อป้าติ๋มไม่กลับไม่เกิดอะไรเลยเหรอ
ยังยังไม่ค่ะยังเดี๋ยวเรามาห่อข้างนอก
อ๋อ
อ่านะคะอีกกระทะหนึ่งอ่าโอเค
ผมยังนึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไส้มาวางแล้วก็ห่อ อ่าก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
อ่าแล้วแต่นะคะเนี่ยอ่าเนี่ยอ่ะอ่ะ
เป็นอีกวิธีหนึ่ง
เนี่ยนะคะ
อืม เป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็หลายๆคนก็
นี่ป้าติ๋มที่ขายลูกค้าก็แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
คือที่เราไปเห็นเห็นไม่ว่าจะเป็นผัดไทยห่อไข่ห่ออะไรเขาจะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะ
อะไรฮะ
เอาลงในกระทะนี้แล้วก็
อ่าฮะ
ห่อในนี้
อ่าฮะ
เห็นนึกภาพแบบนั้นอยู่
อ่า
อ่า
แล้วแต่เลยนะคะ จะใส่ขนาดไหนชอบมากน้อยยังไง นะคะ ผมปรับไฟนิดนึง
อ่า โอ้ผมว่าไข่ไข่เป็ดอ่ะมันมันแข็งแรงอ่ะ
ไม่แล้วแล้วแต่อาจารย์
ใช่ไหม มันแข็งแรงอ่ะ เหมือนไข่ไก่เหมือนกับมันจะขาดง่ายอ่ะ
อันนี้ห่อสี่เหลี่ยมนะคะ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่ามีห่อหลายแบบนะฮะ
ก็สองแบบเดี๋ยวทำให้ดูจำเป็นไหมว่าไข่ไข่ไข่ยัดไส้ต้องทำแบบนี้จังสี่เหลี่ยมอย่างนี้มันไม่จำเป็น
อ๋อ ก็ที่เห็นเห็นก็เห็นอย่างเงี้ย
ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะแบบว่าเออมันห่อง่ายๆไงอาจารย์มันก็ไม่ได้พิถีพิถันมากใช่ไหมคะเราก็เอาผักชีโปรยอย่างเงี้ยเราก็ทานได้แล้วอ่านั่นนะคะ
อ๋อ อ่า
ทีนี้มาอีกหนึ่งเมนู
แต่สำหรับป้าติ๋มไม่ง่าย
เนี่ยนะคะอ่าอันนี้อยู่บ้านนะคะนั่งทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม อ่า
นึกถึงโรตีเลย
<laughs> นะคะจะเอาหนาบางก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะอ่าห่อไป
<laughs> หอม ข้อสำคัญนี่คือหอมอ่ะ
นะคะ ปิดลงใช่ไหมคะ นะคะ
อ๋อ อืม
นะคะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าติ๋มมา
เออไม่ไม่เหมือนกับอันนี้แสดงว่า
แค่ห่อไม่เหมือนทุกอย่างมันเหมือนกันนะเหมือนอาจารย์
ขั้นขั้นขั้น เออเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำภาพช้าให้เพื่อนๆดูอีกที
<laughs> แค่ห่อแค่ห่อเท่านั้นนะคะที่มันไม่เหมือนใช่ไหมคะ
<laughs> ว่า เออ เอ๊ะ ฮะ
เราก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดไส้ก็ไส้เดียวกันแต่ทำไม
ป่าแต่ตอนพับอ่ะตอนพับอ่ะเดี๋ยว
แต่ทำไมจำเป็นด้วยเหรอเราจะต้องห่อแบบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวติ๋มจะให้
นี่เอะ
ทำให้ดู อ๋อนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำภาพช้าให้เพื่อนๆดูอีกทีนะว่าป้าติ๋มห่อไงไอ้แบบ
<laughs> นะคะ
อ่า ไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
อันนี้มันก็จะ โชว์นะ
ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยมันจะแตกหน่อยตรงนี้เดี๋ยวป้าติ๋มไม่ถนัดขออนุญาตใช้
ถอดเลยครับถอดแล้ว
ขออนุญาตใช้ตรงนี้นะคะ
เราทำเองเราทำทานกันเอง
ค่ะ ค่ะขออนุญาตใช้นี่นี่นะคะเนี่ยเราก็อย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะอันนี้แบ่งยังไม่เท่ากันเสร็จแล้ว
อืม จัดจาน อ่า
นะคะขึ้นไป เดี๋ยวนะคะยังไม่เสร็จอาจารย์นะคะเดี๋ยวติ๋ม จัดการให้ว่า อืมเดี๋ยวนะ
นี่ฮะป้าติ๋มก็จัดมาในรูปนี้
นะคะ
เรามาดูเทคนิคการจัด
ค่ะ นะคะ จะใส่ซอสมะเขือเทศอีกหน่อยไหม ชอบไหม
โอ้
แล้วแต่เราจะใส่อะไรก็ได้หมดค่ะ อยู่บ้านเราก็ทำ
คือคือ เด็กๆอ่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> เด็กก็จะสนุก
มันก็เหมือนคล้ายๆประเภทแยมโล ทุกอย่างก็เหมือนกัน
อ่า
แต่เพียงแต่การห่อไม่เหมือนกันแค่นั้น เราก็โอเคจบ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อย
สำหรับวันนี้ไข่ยัดไส้ป้าติ๋มนะคะ โอเคไหมคะ แต่เวลาลูกค้าสั่งป้าติ๋มขอห่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลารถไปส่งแล้วจะไม่เหลืออะไรเลยค่ะค่ะค่ะเนี่ยป้าติ๋มประมาณนี้ค่ะ
ครับ <laughs> มันจะมันก็กระจาย
ที่ที่ป้าติ๋มมีอยู่ในเมนูของอาทิตย์หน้านะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ก็ที่ขึ้นไว้อันนี้นะฮะจะติดต่อพูดคุยกับป้าติ๋มถามไถ่อะไรแต่ว่าบางช่วงบางจังหวะป้าติ๋มอาจจะอาจจะทำกับข้าวอยู่อาจจะไม่ไม่ทันรับก็ต้องขออภัย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะ
แต่ที่ที่ดีก็คือเข้ากลุ่มไลน์
เออ เข้ากลุ่มไลน์แล้วก็ถ้าจะโทรหาป้าติ๋มเนี่ยสักทุ่มหนึ่งไม่เกินสามทุ่มเนี่ยป้าติ๋มยังรับสายคุยได้ตลอดเลยนะคะค่ะ
ครับ ฮะฮะ
ค่ะ
แต่แต่ทิ้งคำถามไว้ดีที่สุด
ได้ค่ะได้
ไลน์กลุ่มป้าติ๋มก็ก็กดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ห้องป้าติ๋มน่ารักมาก เขาตอบให้เสร็จเลยบางทีเขารู้ว่าป้าติ๋มไม่ว่างนะคะ เขารู้เขาจะตอบน่ารักมากขอ
ได้คือคืออยู่คนที่อยู่ประจำเฝ้าห้องให้ด้วย
ป้าติ๋ม ใช่ค่ะ เขาป้าติ๋มขอบคุณนั้นทั้งนั้นที่นี้เลยว่าเขาเป็นคนที่น่ารักจริงๆนะคะป้าติ๋มก็ขอบคุณมาก
ครับ
เพราะว่าห้องนี้ดูส่วนใหญ่เป็นคนที่น่ารักทุกคนนะคะ
ครับ แล้วก็เข้าเข้าเมื่อไหร่ก็ได้ออกเมื่อไหร่ก็ได้ออกแล้วเข้ามาใหม่ก็ได้อะไรนะแต่ว่าแต่ว่าก็อยู่กันด้วยเอ่อให้มีเอ่อรักษาน้ำใจกันมีมารยาทต่อกันเงี้ยฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราไม่ซีเรียสนะคะค่ะค่ะ ค่ะ เช้าก็ค่ะ ค่ะเช้าขึ้นก็มีคนใส่บาตรให้อาจารย์ป้าติ๋มก็มีหน้าที่
ใส่บาตรออนไลน์
<laughs> ป้าติ๋มก็มีหน้าที่สาธุอนุโมทนาด้วยค่ะค่ะ
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณป้าติ๋มครับคลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าอันนี้มันเป็น
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
playlist ของเรื่องเรื่องไข่ไข่เนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
นะคะคือคือป้าติ๋มจะต้องดูว่าช่วงอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรง่ายๆไงคะ
ดูสถานการณ์กัน
เราทำอะไรที่มันง่ายๆ
ใช่ใช่
แล้วทำได้
ครับ
ทานได้เน้นความสะอาดเป็นหลักอะนะคะ
ครับ
เราก็สต็อกเข้าไว้ในตู้เย็นเยอะๆ ตู้ไม่พอถอยออกมาอีกค่ะ
ใช่
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับขอบพระคุณป้าติ๋มครับเจอกันคลิปต่อไปครั
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ กลับมาถึงบ้านนะครับพี่โดอาบน้ำคอยเลยนี่ฮะเอามาแล้วไข่ยัดไส้ของป้าติ๋มนี่ของโปรดพี่โดโดพี่โดกินไหมไข่อะไรเนี่ยไข่ยัดไส้นะฮะแล้วก็ยังมีคลิปอื่นอันนี้ก็ไข่ไข่เจียวแบบบางเอามาทำต้มยำอ่าและอันนี้ก็ยังมีไข่เจียวแบบหนาเอามาทำแกงจืดอ่าสองแกงนี่ดูมีคลิปนะฮะมีคลิปอันนี้จะเอาอ่ะคุณตั๊กสวัสดีค่ะยังคุณตั๊กไม่ได้ไปด้วยพักนี้เวลาไปไหนถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ไปหลายคนฮะอ่าอันนี้เดี๋ยวเราจะชิม เอามาให้ครูตั๊กกับพี่โอโดชิม แต่แต่วันนี้เมนูครูตั๊กนี่อะไรเนี่ยไปตำอะไรมาเนี่ย
ไปด้วย ตำซั่ว
<laughs>
มันจะอร่อยก็ตรงนี้แหละ
นี่รู้ไหมป้าติ๋มก็เล่าให้ฟังว่าลูกสาวป้าติ๋มอ่ะชื่อตั๊กเหมือนครูตั๊ก
อืมอืมอืม
อยู่ต่างประเทศ บอกว่าไม่อยากดูของแม่หรอกดูของครูตั๊กดีกว่า
อืม
มันแนว <laughs> มันแนวนี้มันแนวนี้อ่ะแต่ก่อนอื่นเธอชิมนี่บอกรสชาติเพื่อนๆก่อนอ่ะพี่โด
อ่ะพี่โดเร็ว
พี่โดจะกินอะไรวันนี้
อ่ะอ่ะ
พี่โดก็ไข่เจียวแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาอยากกินอะไรนะ
ไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้ลูกอ่ะ
กินผักกาดดองด้วยใช่ไหม
ผักกระดองด้วยนี่ไงตักเองลูกตักเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าครูตั๊กชิมชิมบอกรสชาติเพื่อนๆหน่อย
อืม
ก่อนที่จะชิมส้มตำเธอ
อืม
ชิมสักคำหนึ่ง ไปน้ำลายสออยู่เห็นกลับมาเห็นตำส้มตำใหญ่เลย
อ่ะ มันแซ่บเนาะของแซ่บของมัก
อ่าแต่บอกรสชาติหน่อยบอกรสชาติหน่อย เออ
ไข่ยัดไส้ลูก
บอกรสชาติให้ป้าติ๋มหน่อยเดี๋ยวนั้นก็จะให้พี่โดโด้ เขากินต่อไป เป็นไง
อืม อร่อย
อืมอร่อยอร่อยใช่ไหม อืม
ผักเอ นี่ยังกรอบอยู่เลย
ไส้อร่อยมากนะ
อืมไส้อร่อย
ไส้อร่อยมาก
อืมเออ
เรากินเลย
อืม
อ่า
กรอบ
งั้นก็ให้พี่โดโด้ครูตั๊กมาชิมบอกรสชาติแล้วนะฮะ
อร่อยมาก
คลิปของป้าติ๋มเดี๋ยวจะยาวไปนะครับ
สุดยอดเลย
ก็คงเท่านี้นะครับ
อร่อยมากค่ะ
ครูตั๊กบอกว่า จะไปกินส้มตำแล้วเพราะมื้อเย็นนี่จะเป็นมื้อส้มตำ
อืม
ก็เพื่อนๆก็จะเข้ากลุ่มไลน์ป้าติ๋มจะ โทรหาป้าติ๋มก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับในส่วนของพี่โดโด้กับครูตั๊กลากันก่อนครับ